ใจตัวเองให้ให้กับเพื่อนๆด้วย รักทุกคนนะคะ สิไหวบ่ไหวบ่ไหวกับมื้อแลงเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เออถ้าบ่ไหวกับมื้อแลงเพิ่นเด้อจ้าน้ำสระผมอาบเรียบร้อยแล้ว ตาก็ยังสลืมสลือคือสองเม็ด <laughs> ไอ้ไอ้นั่นสองเม็ดจัก จักหลายๆมื้อจังค่อยใส่สองสามมื้อค่อยใส่เทื่อหนึ่งว่าซั่น ยายอ้วนก็เลยบ่ใส่เอาซะเลย <laughs> แต่ว่ากะสิดนอืมมา คุยนำพี่นำน้องสุผู้สุคนเด้อจ้า โอ้ย โอ้ยอีกแล้วมื้อวานก็โอ้ยมื้อนี้ก็หัวใจไม่สวยเลย หัวใจไม่สวยเลยเอาสวยแล้วต้นเอาหน้ามายืนยันตัวตนให้ เอ ไอ เห็นเนาะพี่น้อง ให้ผู้ใหญ่มาเห็น บ่ให้คนอื่นแชร์นำว่าซั่น ยายอ้วนก็สิฟังทางไหนแต่ว่า Facebook ก็บอกให้แชร์ไปอยู่ได้ล่ะ เออให้แชร์ไปในกลุ่มว่าซั่น กลุ่มที่เฮารู้จักว่าซั่น อืมมา คุยนำพี่นำน้องสุผู้สุคนเด้อจ้า โอ้ย โอ้ยอีกแล้วมื้อวานก็โอ้ยมื้อนี้ก็ แพ้อากาศไปสองเม็ดแพ้อากาศนี่แห้งแท้ๆเด้อพี่น้อง ง่วงสิแชร์ได้ประมาณสามกลุ่มแต่ว่าคลิปซ้ำคลิปเลี้ยวเนี่ยคลิปเลี้ยวเนี่ยก็สิแชร์ได้หลายอยู่หลาย หลายกลุ่มอยู่หลายกลุ่มอยู่แชร์ทีหนึ่งทีหนึ่ง บัดนี้ก็มีอีกคนหนึ่งคนหนึ่งเพิ่นว่าเออบ่แม่นว่าใส่บ่ได้เลยเด้อพี่น้องแอดผู้ติดตามนั่นนะ เออ ไอ้ไอ้นานๆทีใส่ที โอ้ย กินยากินยาพี่น้องกินแผลอากาศลงไปสองเม็ด อาบน้ำให้มันซื่นแล้วก็แล้ว อาบอันคนหนึ่งว่าให้แช่อีกอาจารย์คนหนึ่งว่าบ่ให้แช่ห่วยแต่ว่า Facebook บ่ให้แช่เออ เออ Facebook ก็สิบอกให้เฮาแชร์ว่าไปให้ให้เฮาแชร์คลิปเลยแล้ว หัวใจยายอ้วนสวยแล้วด้วยจ้ารักพี่น้องทุกคน รักเพื่อนๆทุกคนนะคะรักเพื่อนๆทุกคน เนาะเฮาก็ลองเฮ็ดตามเขาเบิ่ง อืม ก็เลยว่าอยากมาบอกหมู่ว่า แอดผู้ติดตามใส่ได้อยู่แต่ว่าดนๆใส่ได้เขาให้เฮ็ดก็เฮ็ดตามยายอ้วนก็ สิได้โบนัสเดือนที่สามน่ะก็ได้เดือนละน้อยเดือนบ่หลายดอกพี่น้อง ได้เทื่อละน้อย มื้อนี้ก็อาบน้ำบ่ายโมงพุ่นแล้วเด้อพี่น้องหลายกลุ่มอยู่พี่น้อง ยายอ้วนก็แชร์ไปซุมื้อซุมื้อแหละแล้วอีกอีกอย่างเพิ่นว่า บ่ให้ใส่แอดอันผู้ติดตามเพิ่นว่าเออ สะสมไปเทื่อละน้อยพี่น้องบ่ได้เอาบ่ได้หลวงหลายบ่ได้หลวงหลายแต่ว่าเป็นในกลุ่ม เออมีอาจารย์คนหนึ่งก็ว่าให้แชร์ไปได้ ถ้าเป็นคลิปยาวก็แชร์ได้ประมาณสาม อันสามกลุ่มถ้าคลิปสั้นกันสิ แพ้อากาศไปสองเม็ดแพ้อากาศนี่แห้งแท้ๆเด้อพี่น้อง ง่วงไงเขาให้เฮ็ดก็เฮ็ดตามยายอ้วนก็ สิได้โบนัสเดือนที่สามน่ะก็ได้เดือนละน้อยเดือนบ่หลายดอกพี่น้องได้เทื่อละน้อยมันเกิดขึ้นอิหยังขึ้นมาเฮาก็เลิกตรงนั้นก็ได้เนาะมันก็บ่มีปัญหาเพิ่นออกมาบอกว่าบ่ให้แชร์ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยแชร์เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยแชร์บ่เคยแชร์ไปในกลุ่มอืมแล้วก็บ่เออเฮาสิได้สำเร็จคือเขาเนาะเออเขาผ่านการสร้างรายได้มาหลายแล้วเขาเป็นบ้านใหญ่แล้วมีผู้ติดตามเป็นหมู่คนใดที่ใส่ประจำก็ลองหยุดเบิ่งแหน่เด้อเออเออยายอ้วนได้ไปไปเห็นเห็นเพิ่นมาเห็นกูรูเพิ่นบอกมาก็เลยพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรามาคุยกันคือเก่ามายืนยันตัว Facebook บ่พี่น้อง <laughs> คนหนึ่งบอกให้แชร์คนหนึ่งบ่บอกให้แชร์ยายอ้วนเลยงงยายอ้วนก็เลยว่าเอ้าอีกอาจารย์สุดนอนเลยว่าสินอนสินอนอยู่ในห้องลงไปข้างล่างไปหาข้าวหาน้ำมากินอยู่ข้างบนอืมก็เลยว่าสิหัวใจก็ไม่สวยเลยหัวใจไม่สวยเลยอ่ะสวยแล้วจะสระทั้งสระผมทั้งอาบน้ำสระผมก็สิให้มันเสื่อนมันก็บ่เสื่อนมันตาเจ็บเจ็บอยู่นี่พี่น้องตาเจ็บเจ็บอยู่เออใส่มันยหมู่คนใดที่ใส่ประจำก็ลองหยุดเบิ่งแหน่เด้อเออเออยายอ้วนได้ไปไปเห็นเห็นเพิ่นมาเห็นกูรูเพิ่นบอกมาก็เลยดีค่ะบ๊ายบายโอเคนะคะสวัสดีค่ะนอนพักผ่อนในจังหน่อยก็ละจังสิลุกขึ้นมาตอบหมู่ตอบเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนพี่น้องไหวบ่ไหวหมู่คนใดที่ใส่ประจำก็ลองหยุดเบิ่งแหน่เด้อเออเออยายอ้วนได้ไปไปเห็นเห็นเพิ่นมาเห็นกูรูเพิ่นบอกมาก็เลยคนหนึ่งว่าให้แชร์อีกอาจารย์คนหนึ่งว่าบ่ให้แชร์ห่วยแต่ว่า Facebook บอกให้แชร์เออเออ Facebook ก็สิบอกให้เฮาแชร์ว่าไปให้ให้เฮาแชร์คลิปที่มาบอกต่อได้จ้ะพี่น้องจ๋าก็ไม่มีอะไรมากนะคะโอ้ยกินยากินยาพี่น้องกินแผลอากาศลงไปสองเม็ดอาบน้ำให้มันซื่นแล้วก็แล้วอาบ Facebook บ่พี่น้อง <laughs> คนหนึ่งบอกให้แชร์คนหนึ่งบ่บอกให้แชร์ยายอ้วนเลยงงยายอ้วนก็เลยว่าเอ้าอีกอาจารย์ก็คุยกันสนิทละจ้าพอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องจ้ามีหยังก็มาบอกกันเทละนิดเทละน้อยแล้วพี่น้องอืมก็ทำตามอันด้วยแล้วหัวใจยายอ้วนสวยแล้วด้วยจ้ารักพี่น้องทุกคนรักเพื่อนๆทุกคนนะคะรักเพื่อนๆทุกคนแล้วเฮาก็ลองเฮ็ดตามเขาเบิ่งอืมก็เลยว่าอยากมาบอกโมว่า แอดผู้ติดตามใส่ได้อยู่แต่ว่าดนนใส่สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูทุกคนสวัสดี ชาวเลียวคีเตอร์มือใหม่มือเก่านะคะสวัสดี ชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีนะพี่น้องเด้อ ให้ยอดวิวหลักแสนหลักล้านขึ้นมือเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋าให้กำลังใจสุผู้สุคนให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ กำลังใส่เธอหนึ่งอยู่ดอกกะว่า อืมเพราะว่า เพราะว่ากะสิเฮ็ดตาม แพ้อากาศไปสองเม็ดแพ้อากาศนี่แห้งแท้ๆเด้อพี่น้อง ง่วงเพิ่นน่ะนะเออเพิ่นเพิ่นก็ประสบความสำเร็จเนาะเออเฮาก็ผู้ใดประสบความสำเร็จเฮาก็ ก็พยายามตามนะพยายามตามนะพี่น้องอืมไหวไหวบ่ไหวไหวไม่ไหวต้องไหวไม่ไหวต้องไหวนะคะ <laughs> ไม่ไหวต้องไหว อืม กัน กูรู้ว่าเออ สะสมไปแต่ละน้อยพี่น้องบ่ได้เอาบ่ได้หลวงหลายบ่ได้หลวงหลายแต่ว่าสิแชร์ได้ประมาณสามกลุ่มแต่ว่าคิดซ้ำคิดเลี้ยวเนี่ยคลิปเลี้ยวเนี่ยก็สิแชร์ได้หลายอยู่หลาย หลายกลุ่มอยู่หลายกลุ่มอยู่แชร์ทีหนึ่งทีหนึ่ง บัดนี้ก็มีอีกคนหนึ่งจัก จักหลายๆมื้อจังค่อยใส่สองสามมื้อค่อยใส่ทีหนึ่งว่าซั่น ยายอ้วนก็เลยบ่ใส่เอาซะเลย <laughs> แต่ว่าก็สิดนจัก จักหลายๆมื้อจังค่อยใส่สองสามมื้อค่อยใส่ทีหนึ่งว่าซั่น ยายอ้วนก็เลยบ่ใส่เอาซะเลย <laughs> แต่ว่าก็สิดนค่อยสะสมไป เดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาเองดอกอืมให้ขยัน ขยันสู้ๆอย่างเดียวนะคะพี่น้องจ๋าให้แห้งๆปังๆกันทุกคนสิแชร์ได้ประมาณสามกลุ่มแต่ว่าคิดซ้ำคิดเลี้ยวเนี่ยคลิปเลี้ยวเนี่ยก็สิแชร์ได้หลายอยู่หลาย หลายกลุ่มอยู่หลายกลุ่มอยู่แชร์ทีหนึ่งทีหนึ่ง บัดนี้ก็มีอีกคนหนึ่งบ่ได้ใส่มาสองมื้อละ อืมเขาว่าบ่ให้ใส่ยายอ้วนก็เลยบ่ใส่แต่บ่ได้ก็บ่ได้ถามกูรูคนอื่นถามก็เพิ่นก็บ่มีเวลาตอบเฮาดอก คันถามไปก็คือสิบ่ได้รับคำตอบง่ายดอกเพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ว่างเนาะ อืมอืมบ่ว่างดอกเฮาก็เข้าใจอยู่ว่า ขนาดเฮาบ้านหลังน้อยๆนะ ก็มาคุยกัน สันพี่สันน้องนี่แหละพี่น้องอืม คิดถึงกันคิดถึงกันก็มาคุยกัน เออมาทักทายกัน แพ้อากาศไปสองเม็ดแพ้อากาศนี่แห้งแท้ๆเด้อพี่น้อง ง่วงแสนๆหลายๆแสน เฮาก็ต้องเฮาต้องก็เฮาก็ต้องเบิ่งเบิ่งตัวอย่างเขาเนาะ เทื่อเขาหามีหยังเฮาก็เออ สะสมไปแต่ละน้อยพี่น้องบ่ได้เอาบ่ได้หลวงหลายบ่ได้หลวงหลายแต่ว่า พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาคุยกัน คือเก่ามายืนยันตัวหลายกลุ่มอยู่พี่น้อง ยายอ้วนก็แชร์ไปซุมื้อซุมื้อแหละแล้วอีกอีกอย่างเพิ่นว่า บ่ให้ใส่แอดอันผู้ติดตามเพิ่นว่าเดี๋ยวสระทั้งสระผมทั้งอาบน้ำสระผม ก็สิให้มันเสื่อนมันก็บ่เสื่อนมันตาเจิบๆอยู่นี่พี่น้อง ตาเจิบๆอยู่เออใส่ มันยากอืมมา คุยนำพี่นำน้องสุผู้สุคนเด้อจ้า โอ้ย โอ้ยอีกแล้ว มื้อวานก็โอ้ย มื้อนี้ก็แพ้อากาศไปสองเม็ด แพ้อากาศนี่แฮงแท้ๆเด้อพี่น้อง ง่วงไงเขาให้เฮ็ดก็เฮ็ดตาม ยายอ้วนก็สิได้โบนัสเดือนที่สามแล้วก็ได้เดือนละน้อย เดือนบ่หลายดอกพี่น้อง ได้เทื่อละน้อยเนาะ เฮาก็ลองเฮ็ดตามเขาเบิ่ง อืม ก็เลยว่าอยากมาบอกหมู่ว่า